พี่น้องเมื่อพระเยซูถูกแขวนบนต้นไม้แล้วสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราก็คือการอวยพรเอเมนไหม การอวยพรควรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราและไอ้สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นซ้ำๆที่มันไม่ดีมันควรจะหมดไป นะครับ ในพระวจนะพระเจ้าใน เฉลยธรรมบัญญัติ28ข้อที่2ถึงข้อ13บอกแบบนี้ว่า บรรดาพระพรเหล่านี้จะตามมาทันท่านถ้าท่านทั้งหลายเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านท่านทั้งหลายจะรับพระพรในเมืองท่านทั้งหลายจะรับพระพรในทุ่งนาเอเมนไหม อยู่ในเมืองก็รับพระพร ออกไปในทุ่งก็รับพระพร ผลแห่งตัวของท่านผลแห่งพื้นดินของท่านและผลแห่งสัตว์ของท่านจะรับพระพรคือฝูงสัตว์ของท่านที่เพิ่มขึ้นฝูงแกะของท่านที่เพิ่มขึ้นกระจาดของท่านและรางนวดแป้งของท่านจะรับพระพร ท่านจะรับพระพรเมื่อท่านเข้ามาและท่านจะรับพระพรเมื่อท่านออกไป ชีวิตคริสเตียนจริงๆควรจะเป็นชีวิตที่เห็นพระพร ไล่ตามชีวิตของเราไม่ว่าจะทำอะไรก็เกิดพระพรขึ้น ถ้าเราไม่ได้มีชีวิตแบบนี้ เราต้องมีคำถามว่าอะไรที่เราจะต้องใช้ฤทธิ์อำนาจแห่งพระนามพระเยซูในการยกเลิกสิ่งเหล่านั้น เอเมนไหมพี่น้อง เราอย่าถือว่าปล่อยมันไม่เป็นไรปล่อยมันไปอย่างนั้นแหละเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองมันไม่ดีขึ้นเองพระเยโฮวาจะทรงกระทำให้ศัตรูผู้ลุกขึ้นต่อสู้ท่านพ่ายแพ้ต่อหน้าท่านเขาจะออกมาต่อสู้ท่านทางหนึ่งแต่จะหนีท่านไปกี่ทางครับ7ทาง นี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้า ที่พระเจ้าบอกไว้พระเยโฮวาจะทรงบัญชาพรให้แก่ฉางของท่านและบรรดากิจการที่มือท่านกระทำพระองค์จะอวยพรแก่ท่านในแผ่นดินซึ่งพระเยโฮวาทรงประทานแก่ท่านเป็นแน่